สวัสดีครับวันนี้ครูแนะนำทักษะการตีลูกโด่ง ลูกโด่งเราจะมักจะเรียกว่าลูก เซฟ เซฟ ที่แปลว่าปลอดภัยเพราะถ้าเราตีลูกโด่งได้ถึงหลังแล้วนะครับในฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรเราลำบากนะครับจะตบก็ยากจะมีอย่างเดียวคือตัดยอหรือโต้กลับมาครับเราได้เริ่มไปแล้วว่า ทักษะ นั้นมันมาจาก ลูกสองด้านคือด้านหน้ามือแล้วก็หลังมือนั้นการตีลูกโด่งก็เช่นกันนะครับ เท้า ให้ใช้เท้าที่ไม่ถนัดนำหน้าเช่นครูถนัดขวา ก็จะใช้เท้าซ้ายนำหน้าครับการตีเราจะยืดนะครับเงยศีรษะขึ้นไป งอแร็กเก็ตงอข้อศอกไปข้างหลังครับแล้วก็ สะบัดออกเราต้องตีลูกให้อยู่ที่จุดสูงสุดเช่น สมมุติว่า จากเท้า ครูถึงปลายแร็กเก็ตนะครับตอนนี้วัดได้สองเมตร ยี่สิบเซน นะครับสองเมตรยี่สิบเซนเพราะนั้นเราควรจะตีลูกที่สูงกว่านั้นนะครับโดยการยืดตัว ครับออกให้สุดแขนถ้าให้ถูกต้องแล้วแขนจะออกเกือบชิดหูเรา ครับถ้าแขนอยู่วงกว้างแสดงว่า ทักษะนั้นไม่ถูกต้องแล้วก็น้ำหนักที่จะไปกระทบลูกก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นแขนนะครับออกให้ชิดหูเลยครับแขนตรงข้ามดึงขึ้นไปช่วยเสมอครับ ครับยืดตัวยืดตัว เวลาฝึกนะครับ เราฝึกคนเดียวเราไม่มีคู่ครับครูจะแขวน ลูกแบตเห็นไหมครับ สมมุติว่า จากพื้นถึง ปลายแร็กเก็ตมันอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเราก็ต้องแขวนลูกนี้ให้สูงขึ้นครับแล้วก็ฝึกตี ครับฝึกตี ครับ ครับฝึกตีให้สุด ให้ถึงลูกพอถึงลูกเมื่อไหร่นั้นแสดงว่าเราตีลูกที่อยู่สูงกว่าลักษณะของตัวเราได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีลูกแบตไม่มีที่แขวนทำยังไง ใบไม้ กำหนดใบไม้ ให้มันอยู่ ใบที่เลยแร็กเก็ตเราขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ตีท่ามือเปล่า ตีท่ามือเปล่า ครับออกให้สุด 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 ครับลองฝึกกันดูนะเมื่อไหร่ที่เราพบกันในสนามจริงๆแล้วเราจะได้เห็นทักษะที่ถูกต้องแล้วก็ได้ฝึกจริงจังครับ